สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
ไลฟ์สดอะเมื่อคืนอะเก้าหมื่นแปด
เก้าหมื่นเจ็ดเก้าหมื่น
สามแปดอะป๊าป๊าไปเอาอันนี้หน่อย เอ้ยไม่ใช่ อาร์มขึ้นไปเอาสายเอขาตั้งกล้องอีกอันหนึ่งหน่อย ซื้อเลขทูบเหรอ เลขทูบอ่ะเพราะเพราะว่าเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเลขเราอ่ะแม่งไม่รับไม่รับไม่รับเลยเลยแบบว่าที่เราคุยไว้เนาะเมื่อคืนนี้ก็พูดนะว่าขอให้มันมาเลขทูบแล้วกันเพราะว่าเลขเรามันไม่รับมันไม่มีใครซื้อได้
ใช่ ใช่
คนซื้อได้น้อยมาก โอ้โหอุ๊ยอาร์มอาร์มเดี๋ยวไปจุดธูปขอหวยเราก่อน
เดี๋ยวไปเอาทูบมาให้
ดีใจอะทูบอะสามแปดตรงๆเลยอะ ทูบปู่อะ หนึ่งบอกว่าเก้าหรือสามไม่รู้แต่หนึ่งเน้นสามมากกว่าเพราะว่าหนึ่งเห็นเลขสามมากกว่า อุ๊ย อาร์ม ไม่มานี่ อะไรกันเนี่ยสองคน <laughs> อะไรกันเนี่ย
ไม่มาเลย อืม
อะไรบอกว่าไม่เห็นลงกลุ่มเลยเรียกทูบแอดมินลงไม่ใช่เหรอ
โอ้โห ลงค่ะเลข
ป้าจ๋ามึงไปอยู่ไหน มึงไปอยู่ไหนป้ามึงไปอยู่กลุ่มไหน
ไปอยู่กลุ่มไหนมา
ป้ามึงไปอยู่กลุ่มไหน หูยแล้วเราเมื่อคืนเราก็ย้ำว่าเออว่ะเมื่อคืนงวดที่แล้วมันออกไอ้งวดที่แล้วมันออกเก้าสามแปดเนาะเมื่อคืนนะน้องก็นั่งย้ำเอ๊ะมันจะมามันจะมามันจะมาหรือเปล่าวะหาเอ้ยถ้ามาเก้าสามแปดนะกูบอกได้คำเดียวว่า
เออปีที่แล้วเลยเลขปีที่แล้ว
บ้านกูกระจกแตกทุกบานแน่
ห้าสามแปด
ปู่ให้โชคอีกแล้ว หนึ่งเขียนให้นะคะอันนี้หนึ่งเขียนให้ นะคะหนึ่งเขียนให้ นะคะเวลาเนี่ยขอพี่เสียอันนี้หนึ่งเขียนให้นะคะเลขทูบหนึ่งเขียนให้อยู่แล้วนะคะว่าเก้าสามแปดแต่ทุกคนบอกว่าเห็นเป็นเหมือนเก้าเก้าแปดแต่หนึ่งเห็นเก้าสามแปดหนึ่งเขียนแบบนี้ค่ะแล้วก็เลยเขียนเก้าขึ้นข้างบนให้แต่หนึ่งเห็นแบบนี้ค่ะหนึ่งถึงบอกว่าคนแต่ละคนเห็นไม่เหมือนกันเลขทูบหนึ่งลงค่ะถ้าป้าอยู่กลุ่มไม่ถูกยังไงป้าก็ ไม่โดนอยู่แล้วค่ะสี่งวดแล้วจ้ะ งวดนี้ปู่ให้กูบวงสรวงใหญ่พูดเอาไว้ซะเต็มที่เลย จัดไฟวิบวับวิบวับด้วยนะ จัดให้ชุดใหญ่ไฟกระพริบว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 ิบอย่างนี้เลยบอกปู่ไว้อะ
ตัวที่
ว่าเท่าไหร่
ร้อยร้อย
โถกูกู จากสิบยี่สิบโอเค
ออกสิ
อันนี้เลขปู่อะ เลขปู่อะฟันหกหกไม่มา ให้ฟันหกหกไม่มา มาเลขปู่โหพี่โบพูดอยู่น้องถ้ามันชนกันหลายสำนัก เอาเลขทูบไปเลยน้องฉีกไปเลยว่ะ นะพี่เนาะเอาทูบมันสักสามตัวตรงๆกันนะพี่เนาะว่ะพูดใจท้าทายอยู่เลยนะ โอ้ยยินดีกับคนที่ได้นะคะ ยินดีกับคนที่ถูกยินดีกับคนที่ได้ สามแปดสุดยอด อ่ะ หวยลาวยังไม่ได้ จุดของหวยลาวก่อนค่ะยกกล้องขึ้นสองกล้องเลยกูเป็นไงเซเลบสุด ดูซิว่าระหว่างกล้องตกกับเอาเอากล้องไปแล้วแป๊บนึงทุกคนรอแป๊บนึงนะคะ ระหว่างกล้องเอาอาร์มถือถืออันนึง ระหว่างกล้องตกเดี๋ยวขออนุญาตจุดธูปหวยลาวก่อนนะคะเพราะว่าเรายังไม่ได้ สามแปดคือกูเห็นเป็นสามอะอาร์มคือกูไม่ได้จริงๆอะกูเห็นเป็นสามอะกูกูไม่รู้ว่ากูจะพูดอะไรอะ แต่กูเห็นนะถ้ากูไม่เห็นกูจะเขียนเหรอ เอาธูปมา จุดขอลาวันนี้ก่อน อาร์มเอากระดาษมาหน่อย ดูนะคะ หนึ่งเขียนให้นะคะ หนึ่งเขียนให้ ผูให้อีกแล้ว เอฟอีกกล่องหนึ่งลูก ไม่ใช่กล่องนี้ นี่เหรอ เออ เอาไป อ๋อขันน้ำมนต์งานแต่ง งานแต่งบอสอะขันน้ำมนต์อะ อุ้ยขันน้ำมนต์งานแต่ง อะ ขอจุดก่อน โอ้ฉันไม่ได้ฉันไม่ตื่นเต้นนะฉันไม่ได้ ไม่ได้เล่นอยู่แล้ว แล้วสามแปดไม่อั้นด้วย ใช่ปะล่ะ ดีใจกับคนที่ได้เลขทูบนะคะ สะดุดอีก
สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
เอ่อ เสียใจ <laughs> ลูกค้าขา หนึ่งขอบอกก่อนว่าเลขทูบ คนที่แคปเสร็จปุ๊บออกเลยอันนี้เสียใจด้วย นะคะเพราะว่าหนึ่งเขียนให้ในไลฟ์อย่างนี้เลยค่ะ หนึ่งเขียนให้ในไลฟ์แบบนี้เลย สองงวดเจ็บจี๊ด ใครไม่เห็นหนึ่ง no สน no care นะคะ ใครไม่เห็นหนึ่งไม่แคร์นะคะเพราะว่าหนึ่งเขียนจริงหนึ่งให้จริง หนึ่งเขียนให้หน้าไลฟ์แบบนี้นะคะเลขทูบอะคนเห็นเก้าเก้าแปดแต่หนึ่งเห็นเก้าสามแปดเพราะหนึ่งวงที่เก้าสามแปดหนึ่งเห็นมันไม่เหมือนเลขเก้า หนึ่งเห็นอะมันไม่เหมือนเลขเก้า หนึ่งก็เลยเขียนว่าเก้าสามแปดแต่แอดมินบอกว่าบอสคะเหมือนเลขเก้าเก้าแปด หนึ่งก็เลยเจาะให้ ยินดีกับคนที่ถูกนะคะ ใครอยู่ในไลฟ์ยืนยันให้หนึ่งหน่อยค่ะว่าสามแปดแปดสามหนึ่งเขียนให้แบบนี้จริงไหมและหนึ่งให้ในไลฟ์จริงไหมคือบางคนเข้ามาปุ๊บดูเลขทูปปั๊บออกเลยแต่ตัวหนึ่งเองโอ้ยไม่ได้ตัดสองตัวเสียดายอ่ะ ไม่ได้ตัดเล่นเสียดายเสียดาย ลูกค้าขาอยู่ในกลุ่มหนึ่งแจ้งแล้วนะคะคนอยู่ในกลุ่มเลขทูปใบที่เขียนแบบนี้ต้องออกมาดูให้หนึ่งด้วย นะคะหนึ่งเขียนเลขทูปให้แบบนี้ต้องออกมาดูให้หนึ่งด้วยไม่ใช่อยู่ในกลุ่มอะหนึ่งลงแนวหนึ่งลงรูปทูปคู่กับอันนี้ให้แต่ใบนี้ต้องออกมาดูนะคะไม่ใช่อยู่ในกลุ่มแล้วคือลูกค้ารออย่างเดียวคือหนึ่งก็ลงรัฐบาลไทยให้ก่อนนะ แต่ว่าใบนี้ไม่ได้ถ่ายลงให้นะคะ หนึ่งเขียนให้แบบนี้นะคะคนดูไลฟ์สดเมื่อคืนเป็นหมื่นนะคะหลายหมื่นนะคะหนึ่งเขียนให้แบบนี้นะ แล้วคุณคุณเข้ามาแล้วคุณดูแต่ตอนที่แคปเลขทูปแล้วคุณก็ออกเลยคุณไม่ได้แบบนั่งดูต่อว่าหนึ่งเห็นเป็นเลขอะไรหนึ่งบอกแล้วว่าคุณกับหนึ่งเห็นไม่เหมือนกันแต่ถ้าใครเชื่อตามหนึ่งหนึ่งก็เขียนให้ดูหนึ่งก็เขียนให้ดูแล้วว่าหนึ่งเห็นเลขนี้ นะคะ สามแปด แปดสามฟันหกหกไม่มาขอโทษด้วยค่ะ หกไม่มา หกไม่มาขอโทษด้วยนะคะขอโทษด้วยขอโทษด้วยนะคะหกไม่มา หกไม่มาขอโทษนะคะขอโทษนะคะขอโทษนะคะขอโทษนะงวดนี้ฟันหกหกไม่มาขอโทษจริงๆค่ะ ใครไม่ได้ตัดไม่เป็นไรเอาหวยลาวไป หนึ่งกำลังจุดขอใครไม่ได้ตัดไม่เป็นไร เดี๋ยวมาเอาหวยลาวนะคะกำลังจุดขอหวยลาวอยู่ ขอบคุณพี่พงเนตรค่ะ เลขปู่มาปู่คือแบบปู่อยากได้อืมหนึ่งเขียนเลขนี้จริงๆคนดูเป็นหมื่นคนดูห้าหกหมื่นที่ยังดูอยู่อะ แต่ตอนคนดูเก้าหมื่นกว่าพอได้เลขกันปุ๊บกดออกเลยไม่ได้รอฟังหนึ่งแล้วก็มาบอกว่าไม่เห็นเลยอะไรอย่างเงี้ยอันนี้หนึ่งหนึ่งไม่ว่านะคะ หกไม่มาต้องขอโทษด้วยนะคะขอโทษด้วยนะคะขอโทษด้วยนะคะงวดหน้าหนึ่งจะไม่ทำให้ผิดหวังค่ะ ขอโทษด้วยนะคะสี่งวดติดแล้วนะคะสี่งวดติดแล้วยินดีกับคนที่ถูกและยินดีกับคนที่ได้ นะคะ นะคะหนึ่งกำลังจุดของหวยลาวนะคะ อืมคนไม่ตัดไม่เป็นไรนะคนไม่ได้ตัดเล่นไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาใหม่เอาลาว ฝั่งนี้กระตุกบ่อยมากเลยอะ เนาะเนี่ยเป็นเหตุผลที่คนแบบรอจุดธูป ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนที่ขอบคุณทุกคนที่ช่วยยืนยันนะคะขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณมากๆนะคะ หนึ่งรู้ว่าสามห้าแปดไปได้มาจากไหนกันไปได้ออมสินเข้าหกเก้าเก้าหกนะคะ ออมสินเข้าหกเก้าเก้าหกคนที่บอกว่าไม่เห็นเลยเพราะว่าคุณแคปเลขเสร็จคุณก็ออกแคปทูบเสร็จคุณก็ออกเลยคุณไม่ได้ดูหนึ่งเขียนเลยว่าหนึ่งเห็นอะไรหนึ่งถึงบอกว่าคุณกับหนึ่งเห็นไม่เหมือนกันแต่ถ้าคุณตามหนึ่งก็รอหนึ่งเขียนแป๊บหนึ่งแต่ก็ไม่รอค่ะไปเลยขี้เกียจฟังเขาก็ไปกันอะไรประมาณเนี้ยปกติค่ะ เป็นเรื่องปกติ ลาวรอแป๊บหนึ่งนะคะกำลัง จุดนะคะลาว ลาวกำลังจุดค่ะ กำลังจุดลาวนะคะ จริงๆแล้วอะไม่ใช่ดวงไม่ดีนะแต่ทุกคนไม่รอค่ะทุกคนรอรีบไปดูไลฟ์สดอันอื่น ไม่มีใครรอหนึ่ง เดี๋ยวไปลาวกันต่อนะคะอุ้ยยินดีกับคนที่ได้โต๊ดนะหนึ่งอะลืมว่าขันน้ำมนต์งานแต่งแต่หนึ่งก็ซื้อไม่ได้อยู่ดีค่ะหนึ่งไม่ซื้ออยู่แล้ว หนึ่งไม่ซื้ออยู่แล้วค่ะเพราะว่าซื้อไม่ได้อยู่ดีรู้ตัวเองว่าซื้อไม่ได้ เมื่อคืนพูดในไลฟ์เลยนะว่าเออ มัน สัญญาณแย่มากเลยกระตุกบ่อยมากทุกคนแป๊บหนึ่งนะหนึ่งจะให้แคปเดี๋ยวจะให้แคปหน้าจอ สัญญาณไม่ดีเลยกระตุกทั้งสองเครื่องเลย Wi-Fi ขึ้นมาไม่ถึง แม่ย้ายไปไลฟ์ที่ไหนครับเมื่อคืนอ๋อเมื่อคืนหนึ่งไลฟ์อยู่ที่ตอนนี้หนึ่งอยู่เดอะเบสค่ะเมื่อคืนหนึ่งก็ไลฟ์ที่นี่แหละ หนึ่งจะต้องไลฟ์หนึ่งจะต้องเอ่อไลฟ์แนวทางธูปที่ที่นี่ทุกงวด ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ ขอบกระตุกจัดเลยอันเนี้ย อืม ไม่ใช่เน็ต Wi-Fi มันขึ้นมาไม่ถึง มันขึ้นมาไม่ถึง เอออ๋อธูปมันลอยมาบนเออ จริงป่ะ คือเมื่อคืนน่ะหนูจะเล่าให้ฟังว่า ทูอหกไม่มาอันเนี้ยหกไม่มาหนูขอโทษจริงๆหกไม่มาหนูขอโทษหนูขอโทษหนูขอโทษจริงๆนะคะหกไม่มาแต่ว่า เลขธูปปู่มา เอา เมื่อคืนเลขธูปมันลอยใช่ไหมหนึ่งก็เลยบอกว่าสงสัยมันจะมาบนแน่เลยคือจุดแล้วจู่ๆอะธูปมันลอยขึ้นมันดีดขึ้นไปอย่างเงี้ยค่ะมันดีดขึ้นไปหนึ่งก็เลยงงว่าเอ้าทำไมมันดีดขึ้นไปวะหนึ่งก็พูดในไลน์นะว่าเอ้าเป็นอย่างธูปมันคือดีดขึ้นไปวะ มันคือสีมาบนบ่วะ บนนี่หลีค่ะสามแปด โอ้ย